แคว้นล้านนาโบราณนะมันกว้างใหญ่ไพศาลนะครับ นับตั้งแต่สุโขทัยเนี่ยนะครับ ไปจ๋นเถิงปู๊นนะครับ สิบสองปันนาเมืองจีนเมื่อไหร่มา กว้างใหญ่ไพศาลนะครับ มีเผ่าพันธุ์ตี้เปิ้นอาศัยอยู่ในแคว้นนี้หลายนะครับ หลายเผ่าพันธุ์นะครับ สี่ห้าเผ่าพันธุ์นะ อย่างเช่น ไตยวน ไตลัวะ ไตลื้อ ไตเขิน ไตยองนะครับ ก็หมู่นี้เปิ้นใจ๊ภาษาเขียนเดียวกั๋นนะครับ ภาษาเขียนนะ เปิ้นใจ๊อักขระล้านนาเนี่ยนะครับ แต่สำเนียงก๋านอู้นั้นมันก็อาจจะผิดเพี้ยนกั๋นไปนิดๆ นะครับ ฟังกั๋นฮู้เรื่องอยู่นะครับ มา ทีนี้มันก็อย่างว่านะครับ มาเถิงบ่าเดี่ยวเนี่ยมันผ่านไป 10 รุ่น 20 รุ่น 10 เจ้น 20 เจ้นแล้วนะ หันก่อ ป๋ายๆ บ่าเดี่ยวมันโฮะกั๋นไปหมดนะ ภาษาล้านนาอันตี้เปิ้นถ่ายทอดกั๋นมาต๋ามสายของเปิ้นนะครับ ก็มาเถิงบ่าเดี่ยวเนี่ยมันอย่างว่ามันผสมปนเปกั๋นไปหมดแล้วครับ มันอันส่วนใหญ่แล้วมันก็จะเหมือนๆ กั๋นอยู่นะครับ เหมือนกั๋นนะ มีบางกำเต้านั้นนะตี้มันผิดเพี้ยนกั๋นไปนะครับ ก็บ่เหมือนกั๋นนะ มันก็เฮาจะไปว่านะครับ บางเผ่าพันธุ์บางตี้มันเขียนผิดเขียนถูกนะครับ ก็เฮามาวิเคราะห์กั๋นต๋ามหลักภาษาล้านนากั๋นไปเลยนะครับ เฮาวันนี้มันจะเถิงกำว่า ก็ดีนะครับ อย่างอี้ก็ดี อันก็ดีนะ ก็ดีนะ มัน กำว่าก็ดีเนี่ย มันโบราณเปิ้นเขียนว่าก็ดีนะครับ เปิ้นเขียนว่าก็ดีนะ บ่ใจ้ก่อ ก่อมัน อันนี้มันก่อ ก่อนะครับ ความจริงมันจะต้องใจ๊ตั๋วกะนะครับ หันก่อ ก่อ หันก่อ หันก่อ อันนี้ก่อ ก็ดีนะครับ <laughs> ก็ดี หันก่อ อันนี้ก่อดี หันก่อ อันนี้มันออกเสียงว่าก่อ เสียงเอกนะครับ ก็ดี หันก่อ อันนี้ก็ดี อันพอดีมันอย่างว่าไอ้กำว่าก่อ ถ้าเฮาเขียนอย่างอี้ มันไปตรงกับก่อสร้าง ได้ก่อ อันอย่างนั้นน่ะ ก่อสร้าง ก่ออิฐ ก่อปูน ก่อ ได้ก่อ เป๋นกำถาม หันก่อ ก็มันก็ เปิ้นก็เลยไปใจ๊ตั๋วก่อปู๊นนะ ตั๋วกะปู๊นเขียนนะ หันก่อ ก็ก่อนี่เปิ้นเอาไว้เขียนกำแบบนึ่งนะครับ หันก่อ ก็เลยเอาก่อเนี่ย เปิ้นก็เอาตั๋วกะมาเขียนนะครับ เขียนกำว่าก่อนะครับ ไม้ก๋อ ไม้ก๋อ อันนี้มันว่ากอนะครับ ใส่ไม้เยาะไป ก้อนะครับ หันก่อ ได้แล้วนะ ได้ก้อแล้วนะฮะ ก็ ก็ดี ก็นี่มันออกเสียงต๋ามไทยนะครับ ก็ดี หันก่อ แต่เวลาอ่านออกเสียงแล้วเปิ้นอ่านว่าก่อดี <laughs> อย่างนี้มันก็เป๋นอย่างนี้แหละครับ อันโบราณเปิ้นบอกว่าอันอย่างอี้มันยาวไปนะ เปิ้นเอาเป๋นตั๋วพิเศษเนี่ยนะครับ เปิ้นเขียนเต้าอี้นะครับ เปิ้นเอาไม้เยาะนี่ออกไปนะครับ เอาตั๋วอะกัญญอนนี่ออกไปนะครับ หื้อเหลือไม้ก๋างมนอยู่ตังบนนี่ตั๋วเดียวนะครับ อันนี้เปิ้นเขียนมาตั้งแต่เก๊าเหง้าโบราณเลยนะ กำว่าก็เนี่ย รุ่นแรกๆ เลยนะครับ หันก่อ ภาษาล้านนารุ่นแรกๆ เปิ้นก็เขียนกำว่าอย่างอี้นะครับ ก็นะครับ แต่เปิ้นออกเสียงว่าก่อดี <laughs> มันก็แปลกเหมือนกั๋นนะ ก่อดี หันก่อ อันเขียนว่าก็ดี หันก่อ แต่เวลาอ่านออกก่อดี <laughs> อย่างเงี้ย ก็มันเป๋นกำภาษาล้านนาเนาะครับ เป๋นกำพิเศษตี้ของภาษาล้านนาของมันก็มีเสน่ห์อย่างเงี้ยนะครับ หันก่อ อันทีละ ยุคหลังๆ ต่อมานะครับ เปิ้นบอกว่าไอ้ก่อดีเนี่ยมันยาวไปนะครับ มันเปื้องไอ้ใบลานพับสานะฮะ เปิ้นก็เอายุบรวมกั๋นเนี่ย หื้อมันเป๋นกำพิเศษแถมตั๋วนึ่งนะครับ เปิ้นก็เอาตั๋วดะนะมาไว้ตังลุ่มนี่นะครับ มาไว้ตังลุ่ม หันก่อ หันก่อ ไว้ตังลุ่ม หันก่อ เสร็จแล้วมันมีสองไม้นะครับ ไม้ก๋างมนกับไม้กี่นะ เปิ้นก็เอามาก้าไม้กี่นี่มานะครับ ไม้กี่อะ เปิ้น ไม้ก๋างมนเปิ้นบ่เอามาตวยแล้ว เปิ้นก็เขียนเต้าอี้นะ มันบ่ใจ้อ่านว่ากีดนะครับ <laughs> บ่ใจ้อ่านกีดนะครับ เปิ้นอ่านว่าก่อดีนะครับ ตั๋วนี้หันก่อ ก่อดี <laughs> เขียนว่าก็ดีนั่นนะ อ่านว่าก่อดี มันก็เป๋นอย่างนี้แหละครับ มันก็เขียนได้อยู่สองแบบ หันก่อ ต๋ามตี้ผมอธิบายไว้ หันก่อ มัน อันนี้โบราณเบื้องต้นแล้วเปิ้นอ่าน ก็นี่เปิ้นเขียนได้อี้นะ ก่อ ก็นะ อ่านเสียงว่าก่อเนี่ย ก่อดี หันก่อ อันนี้มันโบราณยุคหลังๆ แล้วมันเปิ้นอ่าน เปิ้นเอาผสมกั๋นเป๋นอย่างอี้อะ เป๋นเขียน เอามายุบรวมกั๋นนะ มันเป๋นก่อดี <laughs> ก็อย่างอี้แหละครับ มันยากนะ มันยากครับ มันจะยากต๋อนตี้ว่าเฮาจะไปเอาไปอธิบายหื้อคนอื่นได้ฮู้ได้หันตวยเนี่ย มันยากต๋อนนี้แหละครับ เพราะว่าภาษาล้านนาของเฮามันเป๋นภาษาตี้มันต๋ายไปแล้วนะครับ คนตี้เปิ้นเฮียนฮู้ภาษาล้านนาน่ะ มันมีน้อยนะครับ อ่านออกเขียนได้นะ มันมีน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเฮาอย่าเอาไปเปี้ย เอาไปขยายความหื้อคนอื่นได้ฮู้ได้หันตวย เฮาจะต้องใจ๊ภาษาอื่นๆ นะครับ มาเทียบเคียงนะครับ ตี้เปิ้นฮ้องว่าปริวรรตนั่นนะครับ ภาษาตี้มันใก้เคียงภาษาล้านนาของเฮาหน่อย ก็คือภาษาไตอะ ภาษาไทยอะ มันเกิดมาจากตี้ป้อขุนรามคำแหงตี้เดียวกั๋นนั้นนะครับ หันก่อ ก็ผมเองเนี่ย ผมได้ใจ๊หลักก๋านของสภาวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเจียงใหม่นะครับ เปิ้นตกลงกั๋นไว้เมื่อป๋ายปี๋ 28 นะครับ เปิ้นตกลงกั๋นไว้ว่านะครับ ก๋านตี้จะเอาภาษาไทยน่ะ มาสะกดเขียนเป๋นภาษาล้านนาน่ะ ตี้เปิ้นฮ้องว่าปริวรรตนั่นนะครับ ก็คือมีอยู่สามแบบนะครับ หรือสามรูปแบบนะครับ แบบตี้นึ่งนะ เปิ้นจะเอาไว้เขียนบันทึกในหลักศิลาจารึกเอกสารสำคัญสำคัญต่างๆ นะครับ เปิ้นจะเอาอักษรไทยนะมาเทียบเป๋นอักขระล้านนาเนี่ย เปิ้นจะเอามาทุกไม้ ทุกอักษรนะครับ ทุกเครื่องหมายนะ ก็บ่ฮู้ว่ามันเป๋นไม้ก๋ง ไม้กังไหล ไม้อะหยังสะปะสะเปด เปิ้นเอามาหมดนะครับ เปิ้นบ่หื้อเว้นเลยนะครับ อันนี้เฮาบ่อู้เถิงแล้วนะครับ มันยุ่งยากนะครับ เพราะเฮาบ่ได้ใจ๊นะครับ เฮามาอู้เถิงก็แบบตี้สองก็ปอนะครับ อันแบบตี้สองนั้นหลักก๋านเปิ้นมีอยู่ว่านะครับ หื้อยืมเอาอักษรไทยนะมาปรับเทียบมาเป๋นอักขระล้านนาตังบนปู้นน่ะ แล้วก็ประกอบกำขึ้นมากับแบบภาษาไทยนะครับ ผสมผสานกั๋นไปนะครับ บางครั้งไม้หรือสระเนี่ย มันบ่ตรงบ่ตัดกั๋นน่ะ หรือว่ามันบ่เหมือนกั๋นนะครับ ของไทยของล้านนาน่ะ ก็สามารถบูรณะกำศัพท์ได้ หื้อมันหน้าต๋ามันออกแบบไทยๆ นะครับ หันก่อ แต่เวลาอ่านนั้นท่านจะต้องนึกว่าอันอักษรเหล่านั้นเป๋นอักขระล้านนานะครับ คนทั่วไปบ่สามารถเข้ามาอ่านได้ มันจะผิดเพี้ยนสำเนียงนะครับ อย่างเช่นตั๋วนี้หันก่อ ท่านเห็นว่าเป๋นคอควายนะครับ แต่เวลาอ่านนั่นน่ะ ท่านจะต้องนึกว่าไอ้ตั๋วนี้มันเป๋นตั๋วกะนะครับ <laughs> อย่างเงี้ยนะฮะ คนทั่วไปบ่ฮู้อีโหน่อีเหน่มาอ่าน มันก็จะผิดเพี้ยนสำเนียงนะ ผิดเพี้ยนความหมายไปนะครับ ก็คนทั่วไปต้องไปอ่านในแบบตี้สามปู้นนะครับ เดี๋ยวเฮาค่อยอู้กั๋นกำนะครับ แบบตี้สาม เฮามาอู้แบบตี้สองกั๋นนะครับ เปิ้นเอาคอควายเนี่ยมาเทียบเป๋นตั๋วกะนี่นะครับ หันก่อ อันไอ้ไม้กังมนเนี่ย หันก่อ แบบตี้นึ่งเปิ้นจะเอามาตวยนะ ใส่ไม้กังมนใส่ตังบนเนี่ย หันก่อ อันแบบตี้สองนี่เฮาบูรณะกำศัพท์นะครับ ความจริงมันมีอากัญญอนนี่ตั๋วนะครับ แล้วไม้เยาะนะครับ เฮาเอากับไม้เยาะมาก็ปอแล้วครับ หันก่อ ไม้เยาะมาก็ปอแล้ว อันตั๋วกะนะครับ ใส่ไม้เยาะก็ออกเสียงโทนะ ก็อ่านว่าก้อนะครับ อ่านว่าก้อนะครับ อันตั๋วนี้มันก็บูรณะกำศัพท์ได้นะครับ หื้อมันเป๋นก้อไทยนะครับ หันก่อ ก้อไทยเปิ้นก็เขียนอย่างอี้นะ หันก่อ ก้อ หันก่อ เขียนก้อไทยอย่างอี้ก็ได้นะ จะเขียนเป๋นก้อไทยตั๋วนี้ก็ได้นะครับ ไอ้ดีนี่บ่ยากนะ ตั๋วดะก็ดอเด็กนะครับ ไม้กี่ก็สระอี หันก่อ ก็ดี หันก่อ ได้เลยมะ ก็ดี แต่อ่านออกเสียงว่าก่อดี หันก่อ อันตั๋วตี้สองแล้วครับ ตั๋วตี้สามมันก็เหมือนกั๋นนะครับ เพียงแต่เปิ้นเอายุบรวมกั๋นเหมือนกั๋นนะ ก็ ก็ดีนะครับ ก็ดีนะครับ ก็ ก็ดีนั่นแหละครับ ก็ดีนะครับ หันก่อ ได้หันก่อ ก็ดีเหมือนกั๋นนะครับ ก็ดี ก็ ก็ดีเหมือนกั๋น หันก่อ ก็เหมือนกั๋นนะครับ เพราะว่าไอ้ตั๋วตี้สองนี่มันเป๋นก๋านตั๋วพิเศษตี้ยุบรวมกั๋น ไอ้สองตั๋วหน้านี่ หันก่อ โบราณ ป๋ายๆ แล้วเปิ้นจะเขียนอย่างอี้นะ ก็ดีนะครับ <laughs> แต่ก็ดี แต่อ่านว่าก่อดี มันก็ว่ากั๋นไปนะครับ ก็บ่ยากนะ หันก่อ อันแบบตี้สองนี่เปิ้นบ่หื้อคนตี้มัน ตี้ทั่วไปได้อ่านนะครับ จะต้องอ่านสำหรับคนตี้เปิ้นเฮียนภาษาล้านนามาอ่านนะครับ เปิ้นมีไว้อะหยังหรอครับ เปิ้นมีไว้เพื่อภาษาล้านนาตังบนปู๊นน่ะ เปิ้นสูญหายไป เปิ้นก็เอาอันภาษาปริวรรตแบบตี้สองเนี่ย ปริวรรตกลับเข้าไปเป๋นภาษาล้านนาตังบนปู๊นได้ หันก่อ เหตุผลมันมีแค่นี้แหละครับ ปริวรรตแบบตี้สองเนี่ย อันแบบตี้สามนั่นน่ะ เปิ้นบอกว่านะครับ หลักก๋านเปิ้นบอกว่าฟังเอาเสียงภาษาล้านนาตังบน เปิ้นว่ามาจาใดนะครับ เอาภาษาไทยเขียนไปจานั้นนะครับ ก็ว่าไปเลยนะครับ เฮาได้ยินเสียงว่า ก็ดี ก็ดี ก็ มันต้องเอากอไก่เขียนนะครับ ก็ หันก่อ เอาก็ไทยแล้วครับ มาก็ไทย อันนี้เปิ้นก็ก็แล้วนะ หันก่อ ภาษาไทยเปิ้นอ่านว่าก้อ <laughs> ก้อ อันนี้ก็ไทย ก็ดี ดี ก็ดีไทย หันก่อ ดีไทย ก็ดี ได้เลยไหม อันตั๋วตี้สองเนาะ ก็ดี ก็ดีเหมือนกั๋น ก็ดี ก็ดีไทย แบบนี้หันก่อ ก็ดี ก็ดี หันก่อ แต่เวลาอ่านในค่าว ในกะโลง อะหยังแต๊ๆ แล้วเปิ้นอ่านว่า ออกสำเนียงว่าก่อดี <laughs> เป๋นเสียงเอกนะครับ ก่อ นะ ก็ดี <laughs> ก็มันเป๋นอย่างนั้นนะครับ ภาษาล้านนา ก็ต้านก็เอาไปพิจารณากั๋นนะครับ หันก่อ อันแบบตี้สองเนี่ย หื้อเอาไว้หื้อคนเฮียนฮู้ภาษาล้านนามาอ่านนะครับ อันภาษาล้านนาเก๊าเหง้าเปิ้นก็เขียนได้อยู่สองแบบอย่างอี้นะครับ ต๋ามตี้ผมอธิบายไว้เบื้องต้นนะครับ ต้านก็เอาไปวิเคราะห์กั๋นนะครับ อันไหนผิดอันไหนถูกก็ว่ากั๋นไปนะครับ ก็วันนี้ผมก็ขอบรรยายเพียงแค่นี้นะครับ